สวัสดีครับ พบกับผม Phen channel วันนี้ผมอยู่ที่หน้า ศูนย์ Honda ของ เอ็ม มอเตอร์ นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่ามีรุ่นไหนกันบ้าง ก็จะมีพวก ซี บี อาร์ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ พวก พี ซี เอ็กซ์ พวก เอ ดี วี ครับ แล้วก็จะมี ดีมนะครับ ดีมตัว สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ก็สนใจแวะมาดูกันได้นะครับ ถ้าเป็นโซนข้างในก็จะเป็น พี ซี เอ็กซ์ แล้วก็เวฟหนึ่งร้อยสิบ เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คลิกหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็คลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ ก็แวะเข้ามาดูกันได้ครับ เดี๋ยวผมปัก เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับว่าอยู่ตรงไหนครับ นี่ก็จะเป็นคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับ สนใจก็แวะเข้าไปดูกันได้นะครับ ที่ศูนย์ Honda ร้าน เอ็ม มอเตอร์